สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Vigo Smart Cab 2.5 ตัว J ปี 2011 ค่ะ รถสวยสภาพเยี่ยมทั้งภายในภายนอกเลย สวยครบพร้อมใช้สุดๆเลยค่ะ เอกสารครบถูกต้องรถได้บางเดิมทั้งคันเลยนะคะ ไม่เคยอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหนักหรือจมน้ำ 100%ค่ะ สีสันสวยใช้ได้เลยค่ะ ประมาณ 90% ได้เลย มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะคะ โดยรวมถือว่าสวยเลยค่ะ รถขับดีมากค่ะ ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ไฟตัดหมอก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมใช้เลยค่ะ ช่วงล่างดีแน่นๆ ไม่มีเสียงดัง ระบบเบรก ระบบคลัตช์ดีครบเลยค่ะ พร้อมใช้งานสุดๆเลย ล้อแม็กสวย ยางดี ดอกยางใช้ได้กันเหลือๆเลย รถขับไปแล้ว 200,000 กิโลเมตรนิดๆค่ะ ระบบเกียร์ธรรมดา เฟืองท้ายดีไม่หลุดไม่หอน เกียร์เข้าชิดสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล D4D Common Rail 2,500 cc เทอร์โบ เครื่องแน่นๆ รถขับดี เครื่องไม่ไอไม่พ่น น้ำไม่ดัน ไม่มีปัญหาความร้อน คันหน้าเดิมสวยเลยค่ะ เม็ดอาร์คสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ แผ่นเพจเดิมไม่เคยแกะ น็อตซุ้มซอกเสาเดิมครบเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้เลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายได้บางเดิมเลย กระบะไลเนอร์สวยๆพร้อมใช้งาน ลอนกระบะไม่มีผุนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลย น็อตยึดฝากระโปรงท้ายไม่มีขยับค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยดีมากค่ะ ประตูแคปสามารถเปิดได้ ขึ้นลงสะดวกสบายสุดๆเลย ภายในคุมโทนด้วยโทนสีเทาค่ะ สไตล์ตัว J นะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้าปรับไฟฟ้าสวยสะอาดเรียบร้อยไม่มีฉีกขาดสภาพใสๆเลย เบาะแคปเป็นเบาะหนังหนานุ่มนั่งสบายสุดๆค่ะ สภาพใหม่ๆเลยทีเดียว คอนโซลหน้าสวยครบเลยค่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้สมบูรณ์ตามปกติ แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ รถสวยพร้อมใช้มาส่งต่อกันในราคาขายเงินสดเพียง 189,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้ที่เบอร์ 0627919642 รถอยู่สาธุประดิษฐ์ 49 นะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถโทรติดต่อนัดดูรถ และเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถเข้าไปดูเครดิตของผู้ขายได้ทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้ได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆ กับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ